สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พ่อคำเพชรลงมาไล่มองคือเก่าพี่น้องบ่ทันมีปลาดอก แต่ว่าหากลงมาสางมองฐานนี่ สางมอง
ไปแม่ลูกเราบอกคลิปฮะ
สางมองพี่น้องสางมอง
ลงยังไงไปไหน
เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายลูกเบิดตัว เกี่ยวกับแม่น้ำโขงหาปลาฮะ
ยัง
ลงยามใดก็ ว้าว30 50
โอ้แม่นบ่
เมื่อยก็
สางมองก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่สิเมื่อยก็สิตายยัง
สางมองคือให้มัน
จะแท็ก หาปลาแม่น้ำโขงอยู่บ่
ตกง่ายนะ เวลาเราตกมันจังง่าย
โตแท็กโตบ่แท็กเหรอ
แท็กที่น่าแท็กทุกมือได้หมดแท็กทุกมือมันนำส่งให้เจ้าได้
ตกว่าแล้ววะ ย้อนสองว่านี่แหละ
ทุกคลิปต้องแท็ก
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง
เจ้าบ่แท็กมันจะไปนำส่งให้ไผ AI มัน เจ้าต้องแท็กทุกคลิปได้
ก็ใหม่กัน
หลายก็คิดบ่แท็ก หลายก็จักไปอยู่ไส น้ำหาบ่เห็นน้ำแท้ คิดได้สิหลายก็บ่หลายจักเทื่อ
คลิปหันกับถ่ายไว้ยาวๆโลด5-6 นาทีปล่อยคลิปยาวไป3 นาที คลิปสั้นจะก็มาตัดให้มันเป็นคลิปสั้น15 นาทีต่อคลิป15 ต่อนาทีต่อคลิป
มันเฮ็ดบ่เป็นติตัดเติบก็บ่เป็นถ่าย
เอาว่า
โอ้ยตัด
เท่าใดก็ลง
ย้อนสองว่าพี่น้อง
ง่ายๆเลยเขายังบอกเจ้าอยู่แล้ว
เฮ้ บ่ถึงย้อนใหม่
มันจะถ่ายเท่าใดก็ลงไปเท่านั้นโลดแล้วมันลงอย่างเดียว
ย้อนใหม่ย้อนใหม่
ตัวเจ้าลงไปหันแม้นแต่ว่าจะมาตัดเป็นคลิปสั้นอีก ใช่บ่ คลิปหนึ่งห้า
เข้าใจอยู่ของเฮ็ดบ่เป็นนี่
บอกว่าเจ้าคลิปยาวกับคลิปสั้นเนี่ยมันไปคนในช่องกันอยู่แล้วคลิปสั้นกับคลิปสั้นเห็นบ่สมมุติ จะปล่อยคลิปยาวไป 3-4 นาทีนะมันยังบอกให้เจ้าตัดเฮ็ดเป็นคลิปสั้นเห็นบอกมันแนะนำมา
สองว่ากับ4 เมตร สองว่าของเพชรนี่4 เมตร4 เมตร
ไปกดลงมือว่าอะไรแสนกว่ากับ200,000เนี่ยสงสัยที่แตกล่างอยู่คลิปตัวนี้เขาแน่นเอง
ที่เขาส่งมันบ่
เออ ว่า
หัวเนี่ยไปช่วย
ไป
เย็น
นะ
ฮะพี่น้อง อันนี้ลงมาหอดโค้งไล่มองรอมองแต่ว่าบ่ทันได้ลองได้ไล่ดอก ปลาบ่มี ปลาบ่ขึ้นก็เลยซ่อมพากันซ่อมเบิ่งอยู่ ควายเพิ่นก็ลงมากินหญ้าหิมน้ำพี่น้องเอ้ย หญ้าเขียวๆหญ้าเหล่าเนาะ กินหญ้าหิมน้ำหิวน้ำก็กินน้ำ หญ้าก็มีกิน ฮะ โอ้
แต่สิว่า
แสบๆหญ้ามันอ่อน
เว้านำเฮา
โอ้พี่น้อง บรรยากาศแม่น้ำโขง ลำน้ำโขง อันนี้คืออันซุ่มเต็นท์พี่น้องชาวประมงเฮาเพิ่นเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดซุ่มเฮ็ดหม่องอยู่หั่นล่ะพี่น้อง แต่น้ำขึ้นมาบาดนี้ก็เลยอยู่กลางน้ำพู้น <laughs> น้ำโขงขึ้นเนาะ ขึ้นมานี่หลายมื้อแล้ว ขึ้นมาอยู่เทิงพี้ก็เลย อันซุ่มเต็นท์พี่น้องเฮานอนอยู่กลางน้ำพู้นพี่น้อง แต่มื้อใดละน้ำสิลดลง เอ้า นี่คือบรรยากาศมาเบิ่งพี่น้องชาวประมงเฮาบัดนี้ ก็บ่มีหลายคนดอก สี่ห้าลำ มานอนเฝ้าปลา นอนเฝ้าเบิ่งปลามันสิขึ้นบ่ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่ล่ะพี่น้อง พากันมานั่งรอเบิ่ง บรรยากาศมัน น้ำโขงก็เริ่มสีใสๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใสแน่ละเด้ บรรยากาศมัน กินโลด กินให้มันแปนโลด มันโป่งใหม่ดอกหญ้าโขงนี่ <laughs> ควายเอ๋ยควาย ให้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เนาะ ลมปล่อยๆจักหน่อยพี่น้อง ฮะ เบิ่งพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง หนุ่มแสง พ่อใหญ่แสงเข้ามาล่ะ มีอยู่บ่ปลานี่ พ่อคำเพชรบ่ทันออกลองออกไล่ดอก เบิ่ง มาลุ้นมีจักโต หรือบ่มีพอโต ก็มาลุ้นกันพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มีจักโตละแสง นั่น เฮายังว่าเธอต้องมีจักสองได้ เธอสั่นเธอบ่ตั้งหัวเรือขึ้นมาเด้ โอ้ ปลาเปลี่ยนใหญ่เด้เว้ย ปลาเปลี่ยนปลาปากได้ ปลาเปลี่ยนปลาปากตัวใหญ่ได้เธอได้พุ่นน่ะ อุ้ย
ได้ครับ
เออ ปลาเปลี่ยนใหญ่ได้นี่ ปลาเปลี่ยนหรือปลาปากวะ ฮะ
ปลาตะเพียนบางคนก็เอิ้น
เออ ปลาตะเพียนปากแซง เออ ปลาปากกันละนี่
ปลาปากแซง
ปลาปากกับบ่แม่นปลาตะเพียนเนาะ
เออ ปลาตะเพียน
เออ ปลาตะเพียนพี่น้อง
ปลาเพียนตัวนี้
สองตัว นี่ปลาเปลี่ยนปลาปากก็ดี เห็นสดๆแซ่ดๆขึ้นมาแล้วดี ได้ลุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นแล้ว
มีเห็นโอกาสมี โอ้ เริ่มจะหอบขึ้นมา
หอบเลย ได้ปิ้งเลยดิ ได้ปิ้งได้ป่นแล้ว โอ้ ดิ้นทับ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 เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเปลี่ยนใหญ่ด้วย
ได้ลุ้นแล้วมื้อนี้
โอ้ ได้ลุ้น
ปลาปากใหญ่ ปลาเปลี่ยนตัวหั่น
ปลาเปลี่ยนใหญ่นะหั่น
ปลาเปลี่ยนใหญ่ตัวหั่น
เออ โอ้ คันว่าบ่แสงถือ มื้อนี้ถือ
เออ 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 เอาพี่ น้อง ออกแล้ว ออกแล้ว ปลามีแล้ว ปลามีแล้ว ไหลถืกแน่ มันก็หาวแน่แล้วเว้ย ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันบาดนี้ ออกไปลองมอง ไหลมองเบิ่ง
ปลาเลี้ยง
ไป บ่เลี้ยงแล้ว ปลาปาก ปลาเปลี่ยนแล้ว เลี้ยงมันก็ ฮะ เออ คือล่ะ <laughs> เอาปังๆ เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าปลาเปลี่ยนบ่แม่นเว้ยตัวนั้น
ปลาเปลี่ยนครับ
เออ ปลาเปลี่ยนใหญ่ได้หั่นใด
ตัวนี้ปลาตะเพียน
เออ ตะเพียน ตัวปลาเปลี่ยนใหญ่ได้เท่าใด
ใหญ่เลย
พุ่นน่ะพี่น้อง อู้ ไป ไปพ่อคำเพชรไปรอมันก่อนจักลองพี่น้อง ไป ไป
ไป ไป
ได้ตัวหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง หมานอยู่ค่ะ กำลังลองหนึ่ง ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ชมวิวอีกค่ะ วิวสวยๆ เบิ้งผู้ขับ ยิ้มหวาน
ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง ปลาเปลี่ยนใหญ่ใกล้อยู่ ตัวใหญ่เนาะ เอาพี่น้อง ขึ้นรถ ละ 7 เซนบ่ หัวเดียว
สองแล้วเนาะ หัวเดียวไปไปเลยโอ้ย
เอ้า เป็นหยังคือยาวแต่ว่าต้องเอากาหยัง
เรือใบ
เรือใบเบอร์ 2
แม่น เรือมันยาว
โอ้ เรือใบเบอร์ 2 ก็ยาวเลย พ่อใหญ่เทนพี่น้อง
ไหลผู้เดียวเลย ไหลผู้เดียวเสร็จโลดนี่
ตัวสิตกแก่งเลยเหรอ
มันแก่งไอ้ที่มันสิของที่
ไผสิ เฮาบ่เอาได้เรือใบกับเรือใบ เฮาเอาเรือใบกับไตซี่จังหวะ
แม่นอยู่ มันบ่มีอยู่หั่น มีลาบเดียว
อยู่ไส
แก่งให้
ห่วย ไผก็ซื้อเอาอยู่หั่นอันหนึ่ง เฮาซื้อเฮือนพ่อใหญ่หมีไปได้ไตซี่
เขามาเอาอยู่พี่ เขาเอาที่
เอาที่เนาะ ตัดออกเอาซะ
ตัดมันนะ น้ำปลาขึ้นน้ำกลัวแล้วโลด
เออ เอา เอา
ของก็มันของไหลหัวมัน มันสิขาดเองมัน มันออกเองมันดอก
ออกเองมันดอกเนาะ
ย้านบ่ออก
บ่มีปลาพี่น้อง ไผไปลองไปไล่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้ากันอยู่จั่งซี้แหละนี่ อันนี้พ่อใหญ่เทนนี่ไปไล่มาแล้วนี่ บ่มีปลาก็สางมองเข้ากระสอบบาดนี้
สิมีงานที่บัด มันเป็นหยัง
สางเป็นเนาะเจ้าเนาะ ข้อยละสางมองบ่เป็น
ไอ้จะสางมันที่บ่ฮู้เขาเขาเนี่ย
เอาว่าแต่เอาโตนเอาหยังแบ่งกันไป
โตนหยัง
บ่ เออ
ใช่ ขอถิ่มที่แรกเขาถิ่มบ่ปิด มันบ่ปิดไปมอง
เทออกนอก จมออกนอกกันหมดหรือจังเอาเข้า หรือสางออก
เอาออกแล้วเนาะ
กันเฮ็ดเป็นไหน นี่เทน เอาพี่น้อง เบิ่งไปในยามบรรยากาศปลาบ่มีเนาะ ก็แนวนี้ล่ะ ผู้นั่งผู้นอน ธรรมชาติ การหาปูหาปลา เฮาล่มซ้ำแล้ววันนี้ จะว่ามีไผอยากไล่ อยากลอง
มาพี่น้อง มื้อนี้มาชมวิวค่ะ
ไปพี่น้อง ไหลมองบ่ถึง ว่าสิเมือตั๋ว ก่อนสิเมือ พ่อคำเพชรสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเกาะใหญ่ดอนใหญ่พี่น้อง ขึ้นไปเที่ยวเกาะใหญ่ดอนใหญ่พี่น้องเนาะ จั่งขึ้นเมือเฮา พาไปดอนใหญ่ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เกาะใหญ่พี่น้อง ไปเกาะใหญ่กัน ชมบรรยากาศอยู่ด้านหลังเกาะใหญ่พี่น้อง เรือเขาเทียบฝั่งก่อน ได้บ่ล่ะ เออ พี่น้อง ขึ้นมาเกาะใหญ่แล้วบาดนี้ ขึ้นมาเกาะใหญ่แล้วบาดนี้ ไปแล้ว ไปเลย ไปสิพาพี่น้องมาเบิ่งเกาะใหญ่พี่น้อง น้ำขึ้นหลาย ปีนี้บ่มีบรรยากาศ มีวิว โอ้ น้ำขึ้นหลาย ไปพี่น้อง พ่อคำเพชรพาย่างลุยมา ไป ครับผม ไป ครับ ไป ไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำลวงค้อนแถวนี้ ไป เลาะแถวนี้ล่ะพี่น้อง พาชมโขดหินก้อนหิน อันนี้คือเกาะใหญ่แก่งสะเลกอนพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแล้วน้ำปีนี้น้ำบ่ทันลดหลายพี่น้อง หม่องท่องเที่ยวหม่องพักยังบ่ทันมี มันบ่มีดอก น้ำมันท่วมไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งติพุ้น จั่งใดล่ะบาดนี้ พ่อคำเพชรก็เพิ่งเข้ามาได้นี่ มากับแม่น้องพรทิพย์เนาะ เอ้ย บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไหลมองลองมองก็บ่ถืก ก็เลยพาพี่น้องล่องเรือแวะเข้ามาชมเกาะใหญ่พุ้น เรือพ่อคำเพชรก็จอดอยู่พุ้น เห็นบ่พี่น้อง เรือก็เขียนคำว่าพ่อคำเพชรคนแคมโขงตัวพี่น้องพุ้น เรือข้างเรือพ่อคำเพชรก็ได้ บรรยากาศพามาเบิ่งคักๆเลยพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศเกาะใหญ่ <laughs> น้ำโขงบ่ลดเลย เพิ่มขึ้นเรื่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ ช่วงบ่ายๆ แล้วพี่น้อง ช่วงนี้เวลาประมาณบ่าย 4 โมงแลงแล้ว หายปีไปทางพุ้นเว้ย ไผล่ะหั่น ไผเว้ย ไผหนอ <laughs> เอิ้นใส่กันพี่น้อง จักไผเด้อ ไป ได้ย่างไปหาแม่น้องพรทิพย์พุ้นพี่น้อง เลาะไปเบิ่งทางพุ้น พี่น้องเฮามาตึกแห พากันมาดังฟืนดังไฟพี่น้อง หม่องนี้เขาเจ้าตึกแหยามคืน เขาเจ้าก็ดังไฟปิ้งปูปิ้งปลากินกัน <laughs> พ่อคำเพชรหาถ่ายบรรยากาศหลายๆ อย่างให้พี่น้องเฮาได้รับชมครับผม เสียงนก นกนางนวลเนาะ ก็แจ้วแจ้วอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวประมงเฮาก็ยามเบ็ดยามมองกันอยู่ทางพู้นพู้น ลองมองไล่มองบ่ได้ก็มาใส่เบ็ด มายามมองที่เพิ่นขึงไว้หั้นนะพี่น้อง โอ้ หินกรวดเนาะ หินในบักหมี่พี่น้องเอ้ย พู้น มีแต่งามๆ มื้อนี้แดดก็บ่แดดพี่น้องเอ้ย หมอกคู่นัวอยู่ อากาศดีคักมื้อนี้ เหมาะสำหรับเข้ามาเล่นบนเกาะเนาะ มันบ่แดดนะพี่น้อง แดดก็บ่ฮ้อน เฮ้ย พี่น้องได้รับชมกันครับผม ปกติอันเดือนเมษานี่มันน้ำแก่งสะเลกอนมันสิข้ามได้แล้วคอนตัวนั้นพี่น้อง แต่ปีนี้น้ำบ่ลดเลย ครับ บรรยากาศต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ พี่น้องก็จะบ่เห็นช่วง ปกติคอนนี้กับคอนนั้นมันสิรวมกันพี่น้อง อันนี้บ่เพิ่นว่าอันเกาะกำปั่น เกาะกำปั่นหั่นบ่นี่
นี่ว่านี่ช่วงมันนี่ค่ะ
เพราะว่าน้ำได้หลาย เรือกำปั่นมันสิมาค้างอยู่นี่แหละนี่ สงสัยอยู่ เพิ่นว่าดอนกำปั่น ดอนกำปั่นน่ะสิมีนะมั้ง หรือตัวนั้นบ่ ตัวใดวะ หรือตัวพุ้นบ่ ดอนกำปั่น ไปเบิ่งไกลๆ ให้สงสัยพี่น้อง เพราะมันเป็นโจโกะอยู่ผู้เดียวหั่นนะ ไปเบิ่งก่อน เบิ่งพี่น้อง น้ำเซาะน้ำทางหลายปีหลาย หินก็เป็นร่องเนาะ เป็นร่อง มันเซาะมันขาดไปแล้วพี่น้อง มันบินมาไป <laughs> เกาะกำปั่นบ่นี่ หรือเพิ่นว่าเกาะหยังเนาะนี่เนาะ ก็สิแม่นล่ะ มันสูงกว่าหมู่เด้นี่ ก้อนหินก้อนนี้อาจจะอยู่สูงกว่าหมู่ ว่าน้ำขึ้นเรือกำปั่นมาค้างอยู่นี้ ก็เพิ่นสิเอิ้นเกาะกำปั่นน่ะพี่น้อง นี่หม่องแม่น้องพรนั่ง
ชมเอาวิวสวยค่ะพี่น้อง
มันเป็นหินโจโก เรือกำปั่นแล่นมาสิมา พื้นท้องเรือสิค้างนี่เลยนะ เขาเพิ่นเอิ้นเรือกำปั่นน่ะ คิดว่า พ่อคำเพชรคิดว่าเนาะ พู้นแม่น้องพรทิพย์ก็ถ่ายคลิปขนาดพี่น้องเอ้ย ไปลงเฟซบุ๊กเพิ่น ขนาดเลย คัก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  คักขนาด โอ้ ได้เด้อปลาหั่น บ่ได้ บ่ได้ ได้ปลาเปลี่ยนตัวเดียว พ่อใหญ่แหล่พี่น้อง พ่อใหญ่แหล่ อ่ะ พ่อคำเพชรสิขึ้นไปอยู่ก้อนหินตัวนั้นก่อนพี่น้อง ให้แม่น้องพรถ่ายให้เนาะ ให้แม่น้องพรถ่ายให้เบิ่ง มันจะเป็นบรรยากาศแนวใดให้พี่น้องชมกันเบิ่งพี่น้อง ใส่สูงกว่าหมู่แล้วก้อนหินก้อนนี้ พ่อคำเพชรก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกบ่ได้มายืนจักเทื่อ สูงกว่าเกาะอื่น จะว่าเพิ่นเอิ้นเกาะกำปั่นนะพี่น้อง เอ้า แม่น้องพรถ่ายให้ข้อยแหน่ ถ่ายแล้วบ่ เบิ่ง มันขึ้นบ่ เพิ่นว่าท้องเรือกำปั่นมาค้าง สิแม่นตัวนี้แล้วเกาะกำปั่น สูงแฮงแม่น เรือกำปั่นจะพื้นท้องสิมาค้างอยู่นี่ ก็สิแม่นแหล้ว ระดับสูงกว่าหมู่นี่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเกาะกำปั่น เกาะกำปั่นก็สิแม่นเกาะนี่แหละ โอ้ มันธรรมดาเด้นี่เด้อ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย บ่ได้ขึ้นมาขึ้นเบิ่งจักเทื่อเว้ยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เกาะกำปั่นแต่นี่ อันนี้คือเกาะกำปั่นละมั้งนี่เนาะพี่น้อง พู้นน่ะ สูงกว่าหมู่ <laughs> มื้อนี้คักหลายอยู่นะเอ้ย แต่มาขึ้นอยู่หลังเกาะกำปั่น ที่เพิ่นเอิ้นว่าเกาะกำปั่นน่ะ อันหม่องเรือกำปั่นมันค้าง พื้นท้องค้าง เงี่ยงเตเซจั่งซี้ไปบ่ได้ จนรอให้น้ำขึ้นพี่น้อง สิแม่นแล้วนี่ เกาะกำปั่น บริเวณเพิ่นนี่เพิ่นเอิ้นเกาะกำปั่น ก็สิควบกับดอนใหญ่หั่นละ อยู่นำกันนี่พื้นที่พี่น้องเอ้ย เกาะกำปั่น เกาะกำปั่น เอาพี่น้อง ตอนนี้ครับผม ไปพี่น้อง บาดนี้ โอ้ย กลับเมือแล้วบาดนี้ ไป ไป ย่างบาดนี้พี่น้อง พาชมแปลกๆ ได้กลางแม่น้ำโขงก็มีแนวแปลกๆ ให้เฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โดยเฉพาะก้อนหินนี่ล่ะ บ่มีหยังมากมายดอก ก้อนหินนี่ล่ะ มันอยู่กลางน้ำโขง น้ำโขง น้ำเซาะกัดกร่อนมาหลายร้อยปี หลายพันปีเนาะ ครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งคือจั่งซี้แหละนี่พี่น้อง เป็นร่องให้เฮาได้เห็นเนาะ ไป เมือยายเฮาบาดนี้ หาก้อยปู หาลาบปู ซอยปลากินตั๊วบาดนี้ จั่งใดได้ปลาเปลี่ยนตัวเดียว บ่ได้หลายโต ไปครับผม